สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ปุ๊บปั๊บโกนะครับ และวันนี้เราก็พาทุกคนมาแคมปิ้งกันที่ ลำตะคองนะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปชมบรรยากาศสะพานสลิงกันเลยครับ ลำตะคอง พอบวบเริ่มสุกเราก็ใส่อีตู่ขึ้นไปนะครับคุณตู่ คุณตู่ลงไปเพิ่มความหอม เพิ่มความหอมใส่ให้หมดครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด นี่ หอมมากเลยครับ หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะพาทุกคนมาทำอาหารกินนะครับมื้อนี้ก็จะได้เมนูเป็นแกงหน่อไม้ ใส่ผักอีตู่ กับ
มันล้น
ส้มตำแบบบ้านๆนะครับที่ยกครัวกันมาถึงเขาใหญ่นะครับ
มัน โอเค พร้อมกับส้มตำ จานเด็ด ชิมสิวาล่า มาแล้วครับทุกคนมาแล้วเจ้าถิ่น เฮ้ย <laughs> มาเยี่ยมเยียนถึงหน้าเต็นท์
มาเยี่ยมเยียนถึงคะ
คือจะ งัวน้อยนี่แหละ
มาด้วยครับพี่น้องทุกคนครับ กินข้าวป่านำกันครับมื้อนี้อยู่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ แนวกินก็มีนี่ หมูปิ้ง แล้วก็ แกงหน่อไม้ตำหุ่ง มาแซ่บๆเหมือนกันครับ
แกงเองกับมือเลยนะเนี่ย
ครั้งแรกที่เขาใหญ่ มามามา ตำหุ่งคุยแซ่บๆ อืม สุดยอด ผักสลัด อืมแกงหน่อไม้เนี่ย ใส่ลูกโดดเข้าไปครับพี่น้อง บ่ต้องห่วง อืม สดฮ้อนๆอยู่ด้วย อืม
ได้บ่
อืมข้าวเหนียว จ้ำ
บวบบาน
อืม คนหลายครับเมื่อนี้ อยู่เขาใหญ่แต่ก็พื้นที่กว้างกลางหลาย
พื้นที่กว้างจริงๆ
อืมเมื่อกี้นี่ก็ เจ้าถิ่นย่างผ่านเมื่อกี้นี่กวาง ตัวบักใหญ่ว่าแม่นควายน้อยขนาด อืม แซ่บเลยนะมึง นึกว่าหิวบ่ครับนี่
น่าจะหิว
ผักสลัดคุยตำหุ่งแล้วเนี่ย อืม อืม คำใหญ่พวก ยำยาก
โอ้ก็นึกว่าหยัง หืม ฮ้อน
อ่าอย่าจื้อว่ะ อ่ะสำเนียงพี่น้อง ให้เบิ่งเป็นแนวทางว่าเวลามากินข้าวป่าเห็นอย่างกินกันเนี่ย เพื่อเพื่อมีไอเดียใหม่ๆไปเจอกันคลิปต่อไปเอ้าเอ้า ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นริมคลองแล้วก็มี กวาง
พอตกยามมื้อแลงผมก็จะพาทุกคนไปชมวิวอยู่ตรงสะพานสลิงนะครับ ซึ่งก็จะมีกวางแล้วก็มีลิงป่าอยู่จำนวนมากครับตรงนั้น
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ขณะนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ดองศา
เย็นแล้วเย็นแล้ว มาครับทุกคนบรรยากาศตรงนี้ดีมากครับ โคตรได้ฟิลเลยเฮ้ยบรรยากาศตรงนี้ ข้างๆก็เป็นสะพานแขวนนะฮะ ด้านขวาเป็นลำธารไหลมาอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นจะเป็นพระอาทิตย์ตก
สำหรับค่าใช้จ่ายในการเข้ามาพักอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ก็จะมีค่าเข้าอุทยานคนละสามสิบบาทนะครับ ค่ากางเต็นท์คนละสามสิบบาทต่อคืนครับ แล้วก็ค่ายานพาหนะ คันละสี่สิบบาทนะครับ
นี่ครับและนี่ก็คือบรรยากาศ ก่อนตะวันจะตกดินนะครับที่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ลานกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ
เฮ้ย หอมว่ะ
ไป
หอมว่ะ หอมหมูกระทะ <laughs> หอมหมูกระทะ เย็นว่ะ มาค่ะทุกคน
วันนี้มีอะไรกินบ้างครับวอลล่า
ชาบูเหมือนเดิม
ชาบูนะครับวันนี้เป็น
ชาบูชาใจ
หมูสไลด์ หมูใบพายนะครับโอ้น้ำเดือดปุดๆเลยนะครับ นี่ เอา ชิมชิม
ในวะตอนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
วิธีการกินที่ถูกต้องคือทำไง โอ้โหม้วนม้วนม้วนปุ๊บปุ๊บโอ้โห จุ่มลงไป อืม อย่างเดือดทุกคน
สุกยัง
สุกแล้วได้เวลาแล้วครับ
บ้าสุกจริงเหรอ สุกแล้วนะครับทุกคน
น้ำจิ้มเยิ้มๆ ไม่ต้องเป่า
บ้าเหรอ อืม กรุบกรุบ กรุบกรุบนุ่มๆในปาก
จบการรีวิวพี่น้อง มาเดี๋ยว
เพิ่นเฮ็ดคือเฮาได้บ่มันหันเพิ่นได้บ่ตอนเฮาหมุน
ได้อยู่ มา บ่าวไผ่ก็ขอจักคำหน่อยเด้อวะ
หมุน <laughs>
มาพี่น้อง แซ่บๆ ว้าย น้ำลายแตกนะวะ ชาบูแซ่บๆเนาะบรรยากาศเย็นๆมันนี่พี่น้องเลย นี่
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ฮ้อนๆ จิ้ม ขออนุญาตใส่คำใหญ่ๆเด้อบัดนี้ อืม โคตรแซ่บบอกเลย
นี่
เลิศ
อืม
บรรยากาศตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งครับ อุณหภูมิประมาณยี่สิบสอง เมื่ออื่นเช้าน่าสิ สิบเจ็ดสิบแปดพุ่นเด้อคิดว่า
สดน้ำเนี่ย สดน้ำอร่อยมาก
โอเคครับพี่น้องขอตัว รับประทานชาบูให้หมดก่อน เดี๋ยว ค่อยว่ากันจะได้ถ่ายดาวไหมวันนี้ ถ้าถ่ายเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะ ไปทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน วันนี้อุณหภูมิ สิบหกจุดห้า ที่เขาใหญ่นะครับ
หนาวมาก หนาวมาก เขาใหญ่หนาวมาก
กวางที่นี่จะเชื่องมากนะครับทุกคน ไม่ได้กลัวคนเลยนะเดินมาเลย
สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ